ผู้ชายอย่างนี้จะทำอะไรได้เนี่ย เอาตัวเองยังไม่รอดเลยมั้งเนี่ย ความน่าเชื่อถือก็ไม่มี เนื้อตัวก็สกปรก ใครได้เป็นแฟนเนี่ยคงซวยทั้งชาติอะ
ผมก็ทำได้เท่านี้แหละ อย่ามัวแต่พูดอยู่เลยครับ
ผู้ชายอย่างนี้จะทำอะไรได้เนี่ย เอาตัวเองยังไม่รอดเลยมั้งเนี่ย ความน่าเชื่อถือก็ไม่มี เนื้อตัวก็สกปรก ใครได้เป็นแฟนเนี่ยคงซวยทั้งชาติอะ
อย่ามัวแต่พูดอยู่เลยครับ ผมก็ทำได้เท่านี้แหละ